สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับลูกสูบนะครับ เราจะปาดหัวลูกสูบนะครับ ใส่โซนิกนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะหัวนูนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เราจะลดขนาดลงนะครับ ปาดออกสัก2 มิลครับ เพื่อที่ให้ใส่กับชักเดิมได้นะครับ อันนี้เราจะปาดแบบเอาออกทีละเยอะๆเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เอาเงานะครับ ยังไม่เอาสวยครับ เอาลดขนาดก่อนนะครับ ก็ ดูเพลินๆตาไปแล้วกันครับ ก็อันนี้เป็นการปาดแบบ ลดขนาดออกอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ เราก็จะลุยลุยลุยเข้าไปครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บงานนะครับ อีกครั้งหนึ่งทำให้มันเงานะครับ ทำให้มันสวยครับ ให้เขม่าไม่เกาะ สาเหตุที่ปาดก็เพื่อลดแรงดันนะครับ ลดกำลังอัดครับ ในเบ้าฝาสูบนะครับ ให้มันน้อยลงครับ เพราะว่าของเดิมมันค่อนข้างสูงครับ ต้องใส่ประเก็นเยอะ แล้วก็กำลังอัดค่อนข้างเยอะครับ เราก็จะลดกำลังอัดออก ก็จะเหลือความหนาไว้ประมาณ 2.5 ถึง 3 มิลเท่านั้นนะครับ จะไม่เหลือไว้เยอะครับ แล้วก็ไม่เหลือไว้น้อยเกินไปครับ การร่องแหวนแตกด้วย ต่อไปเราก็เปลี่ยนมีดแล้วครับ ก็จะทำให้มันเงางามนะครับ เป็นการเก็บงานนะครับ อีกสัก2ครั้งนะครับ ก็เสร็จการปาดแล้วครับ ทำง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ก็ชโลมน้ำมันก่อนครับ จะกลึงงานให้มันเงานะครับให้มันเนียนต้องใช้ผิวให้มันลื่นๆหน่อยครับ ใช้น้ำมันหยอดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สังเกตว่ามันจะเงาขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการขึ้นเงานะครับขึ้นเงาลูกสูบเลย ปาดเก็บงานครั้งสุดท้ายนะครับครั้งเดียวด้วยนะครับ นี่ครับจะค่อยๆไล่เงาขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่มือใครมือมันแล้วครับ ถ้าเลื่อนไม่ดีก็ด้านเป็นเส้นนะครับ ต้องเลื่อนแบบว่า ให้มัน smooth หน่อยครับเพราะว่าตรงนี้มันใช้ auto ไม่ได้นะครับ เราจะใช้เอียงเอานะครับองศาก็อยู่ที่เราเลือก ก็เสร็จแล้วครับ เงาวิ่งเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ก็ต่อไปก็ไปหลบวาล์วนะครับก็พร้อมส่งลูกค้าแล้วครับ